กลยุทธ์โต้กลับ CP เปิด Lotus Go Fresh ใกล้ 7-Eleven กันคู่แข่ง CJ ในช่วง 1-2 ปีที่ผ่านมานั้นหลายคนน่าจะเคยเห็นร้านสะดวกซื้อกลุ่ม CJ ไม่ว่าจะเป็น CJ Supermarket CJ More CJX จำนวนรวม 1,500 สาขา เดินหน้ากลยุทธ์ Hotelling Model เปิดสาขาใกล้ๆหรือติดกับ 7-Eleven ยักษ์ใหญ่ร้านสะดวกซื้อในเครือ CP ที่ปัจจุบันมีจำนวน 15,430 สาขาทั่วประเทศ จะเห็นได้ว่าโมเดลการเปิดสาขาของ CJ ใกล้ๆกับ 7-Eleven นั้นหลายคนอาจมองว่าไม่มีทางสู้กับ 7-Eleven ได้อย่างแน่นอน แต่โมเดลนี้กลับสู้ได้อย่างสูสี บางสาขาของ CJ นั้นดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาใช้บริการได้มากกว่าด้วยซ้ำ สาเหตุที่ร้าน CJ กล้าไปเปิดสาขาใกล้ๆหรือติดกับ 7-Eleven ที่มีฐานลูกค้าของคนในพื้นที่นั้นอยู่แล้ว ก็เพราะ CJ รู้ดีว่ากลุ่มลูกค้าเป้าหมายของพวกเขาก็อยู่ตรงนั้นด้วย ไม่ต้องเสียเวลาวิเคราะห์หาทำเลเพื่อเปิดร้านใหม่ เพียงแค่รู้ว่า 7-Eleven นั้นไปเปิดที่ไหน และยังมีพื้นที่ว่างติดกันในขนาดใกล้เคียงกัน CJ ก็พร้อมเสียบในทำเลนั้นทันทีแต่นับต่อจากนี้ไป CJ จะใช้กลยุทธ์เสียบร้านข้างคู่แข่งในทำเลที่ร้าน 7-Eleven ตั้งอยู่ใกล้หรือติดกัน คงไม่ง่ายเท่าไหร่นัก เมื่อ CP ตื่นและโต้กลับกลยุทธ์นี้จะหยุด CJ ได้จริงหรือไม่ ผม X ในรายการ Thai Franchise Today จะเล่าให้ฟัง จากการสำรวจของ thaifranchisecenter พบว่าทำเลที่ร้านสะดวกซื้อ CJ เปิดใกล้ๆกับ 7-Eleven นั้น ถ้าไม่ใช่พื้นที่ว่างเปล่าก็จะเป็นตลาดนัดตลาดสดอยู่ข้างๆ เมื่อทีมงาน CJ ลงพื้นที่ติดต่อขอเช่าเพื่อเปิดร้าน แทบจะไม่มีเจ้าของพื้นที่คนไหนปฏิเสธเลยแม้แต่คนเดียว เพราะรายได้จากค่าเช่านั้นอยู่ที่ 1-2 แสนบาทต่อเดือน ได้เงินเยอะกว่าเก็บค่าเช่าจากพ่อค้าแม่ค้าหลายเท่าหนำซ้ำยังไม่ต้องปวดหัวกับผู้เช่ารายย่อยหลายเจ้าที่มีเรื่องไม่ซ้ำกันในแต่ละวันการที่ CJ ใช้กลยุทธ์ Hotelling Model สู้กับ 7-Eleven ที่เป็นผู้นำร้านสะดวกซื้อของโลก เพราะผู้บริหาร CJ ขอเพียงว่าหากทำได้ดีกว่า 7-Eleven จะดึงดูดให้กลุ่มลูกค้าเป้าหมายหันมาใช้บริการเอง มาถึงตรงนี้หลายคนอาจมองว่า CJ กำลังได้เปรียบ 7-Eleven เพราะลูกค้าในพื้นที่ที่เคยใช้บริการร้าน 7-Eleven นั้นหันมาเข้าร้าน CJ เพราะมีถุงให้ไม่ต้องซื้อถุงเหมือน 7-Eleven บวกกับสินค้าก็มีให้เลือกหลากหลาย แถมสแกนจ่ายได้ด้วย แต่อย่าลืมนะครับว่าการแข่งขันทางธุรกิจในสมรภูมิการค้าการโต้กลับจากคู่แข่งถือเป็นเรื่องธรรมดา โดยล่าสุด CP ตอบโต้ CJ ด้วยกลยุทธ์ Hotelling Model เช่นเดียวกัน โดยเปิดร้าน Lotus Go Fresh ติดกับร้าน 7-Eleven เพื่อป้องกันไม่ให้ CJ เข้ามาเปิดสาขาข้างๆ 7-Eleven แม้กลยุทธ์ดังกล่าวเป็นการแยกลูกค้ากันเองระหว่าง 7-Eleven กับ Lotus Go Fresh แต่ก็ยังดีกว่าให้ร้านคู่แข่งอย่าง CJ มาแย่งลูกค้าไป โดยที่เครือ CP นั้นไม่ได้อะไรเลย ซึ่งจะเริ่มเห็นได้จากหลายสาขานะครับที่ 7-Eleven ในเครือ CP นั้นเอา Lotus Go Fresh ไปเปิดอยู่ข้างๆล่าสุดทีมงาน thaifranchisecenter ได้ไปสำรวจมาคือ สาขาตลาดสินทวี พระราม 2 ซอย 43 ซึ่งทำเลตรงนั้นเป็นพื้นที่ทำตลาดนัดหรือตลาดสดมาก่อน ถือเป็นแนวคิดเดียวกันกับ CJ ที่เลือกเช่าพื้นที่เปิดสาขาทำเลตลาดนัดข้างๆ 7-Eleven และคาดว่าต่อจากนี้ไปข้างๆร้าน 7-Eleven ถ้าไม่ใช่ร้าน CJ มาเปิดก็น่าจะเป็น Lotus Go Fresh เพราะเครือ CP ไม่ต้องการให้ CJ นั้นมาแย่งลูกค้าไป ที่สำคัญก็คือ Lotus Go Fresh นั้นเน้นขายของสดเป็นส่วนใหญ่ทำให้มีกลุ่มลูกค้าที่หลากหลายและแตกต่างจาก 7-Eleven ที่เน้นสะดวกซื้อถึงแม้จะเป็นตลาดค้าปลีกไซส์เล็กเหมือนกันก็ตาม วิเคราะห์กลยุทธ์ CP เปิด Lotus ใกล้ 7-Eleven เพื่อสกัด CJ การที่เครือ CP ซึ่งเป็นเจ้าของเครือข่ายร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven และ Lotus Go Fresh เริ่มวางกลยุทธ์เปิด Lotus Go Fresh ใกล้กับ 7-Eleven นั้นเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะครับ เพราะสะท้อนให้เห็นถึงการปรับยุทธศาสตร์เพื่อกันคู่แข่งอย่าง CJ ที่ใช้วิธีเปิดข้างหรือประกบร้าน 7-Eleven ในหลายพื้นที่ เพื่อแย่งลูกค้าในทำเลที่ดี กลยุทธ์ของ CP นั้นคืออย่างไร 1. กลยุทธ์ประกบตัวเอง ปิดประตูคู่แข่ง เริ่มต้นจากเดิมที่ CJ Express นั้นใช้กลยุทธ์เปิดร้านคู่ 7-Eleven เพื่อดึงดูดลูกค้าที่มีอยู่แล้วในพื้นที่ใกล้แหล่งชุมชน CP มองเกมออกและตอบโต้ด้วยการประกบตัวเองเปิด Lotus Go Fresh คู่ 7-Eleven เพื่อล็อกพื้นที่ไม่ให้ CJ นั้นมีที่ลง CP มองเห็นโอกาสนี้จึงเร่งขยาย Lotus Go Fresh เพื่อรักษาฐานตลาดและครอบครองพื้นที่ทำเลทองไว้ สุดท้ายส่งผลให้ CJ ไม่สามารถแทรกตัวในพื้นที่ Prime Location ได้ เพราะพื้นที่สำคัญนั้นถูก CP ยึดครองไปหมดแล้ว 2. การสร้างร้านคู่ส่งเสริมซึ่งกันและกัน แม้จะดูว่า 7-Eleven กับ Lotus Go Fresh นั้นแข่งกันเอง แต่จริงๆแล้วกลุ่มเป้าหมายและสินค้าค่อนข้างแตกต่างกัน เมื่อเรามาวิเคราะห์เจาะลึกจะเห็นว่า 7-Eleven นั้นวางตัวเองเป็นร้านสะดวกซื้อ ขายสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน ของใช้รายวัน และบริการจัดส่งสินค้าถึงบ้าน เน้นขายสินค้าในรูปแบบของ for now คือซื้อไปเพื่อรับประทานทันที แตกต่างจาก Lotus Go Fresh ที่วางตัวเองเป็น Super Convenience Store โดยย่อส่วนซูเปอร์มาร์เก็ตให้เล็กลง และแทรกซึมเข้าไปเปิดในชุมชนต่างๆ ขายสินค้าอาหารสด อาหารพร้อมปรุง ผักผลไม้ เน้นขายสินค้าในรูปแบบ for later คือสินค้าที่ซื้อไปเพื่อปรุงหรือทำอาหารในภายหลัง สุดท้ายลูกค้าเดินเข้าได้ทั้งสองร้าน ซื้อครบทั้งของกินของใช้ของสดในจุดเดียว ลูกค้าก็มีความจำเป็นต้องไปซื้อของที่อื่นอีก 3. ความได้เปรียบในการบริหารพื้นที่แต่ละแบรนด์ในเครือ ข้อได้เปรียบของ CP คือ สามารถบริหารแบรนด์ในมือครบทั้ง 7-Eleven และ Lotus Go Fresh แบบแทบไม่ต้องเสียลูกค้าให้คู่แข่ง พูดง่ายๆว่าอาวุธในมือเพียบ เพราะการเปิดร้านคู่กันนั้นนอกจากจะทำให้สามารถบริหารพื้นที่ได้แบบเบ็ดเสร็จแล้ว ยังช่วยกันคู่แข่งไม่เปิดช่องให้แบรนด์ CJ หรือแม้แต่ Big C Mini เจาะเข้ามาได้โดยง่าย ผลกระทบของ CJ ในอนาคต หากสถานการณ์เป็นเช่นนี้ CJ จะหาทำเลทองในละแวกเดียวกับ 7-Eleven ยากขึ้น เพราะทีม survey พื้นที่ของ 7-Eleven นั้นสำรวจพื้นที่ทำเลของร้านโดยรอบ เพื่อติดต่อขอเช่าพื้นที่ทั้ง 4 ด้าน โดยเฉพาะทำเลทองหัวมุมถนนหรือ 4 แยก เพื่อดูแนวโน้มการเช่าพื้นที่โดยรอบ รวมถึงการหาความเป็นไปได้ในการเช่าพื้นที่ทั้งหมด All Grocers คู่บ้านคู่ครัว อีกหมัดเด็ดโต้กลับ CJ เครือ CP นั้นไม่ได้มีแค่หมัดสวนกลับที่เอา Lotus Go Fresh ไปเปิดข้างๆ 7-Eleven เพื่อป้องกันไม่ให้ CJ มาเปิด เพราะก่อนหน้านี้ร้านสะดวกซื้อ 7-Eleven ที่ครองส่วนแบ่งตลาดมากกว่า 70% นั้น เปิดโซนขายสินค้าใหม่ All Grocers คู่บ้านคู่ครัว ในบางพื้นที่บางสาขา ขายสินค้าอุปโภคบริโภคในบ้านและในครัว สินค้าส่วนใหญ่ที่วางขายบนชั้นวางนั้นจะขายแบบยกแพ็คเป็นลังชิ้นใหญ่หรือซื้อ 1 แถม 1 เรียกได้ว่า 7-Eleven นั้นอำนวยความสะดวกลูกค้าแบบ one stop service คือแวะร้านเดียวซื้อได้ครบทั้งของกินของใช้ การขยายกลุ่มลูกค้า All Grocers คู่บ้านคู่ครัว ถือเป็นโมเดลรูปแบบใหม่ของ 7-Eleven ที่กำลังทดลองในบางสาขา ปัจจุบันนั้นเปิดให้บริการแล้วกว่า 21 สาขาหรือมากกว่านั้นนะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ใกล้กับแหล่งชุมชนที่พักอาศัย ถือเป็นกลยุทธ์ท้าชน CJ ที่ส่วนใหญ่ขายสินค้าแบบยกแพ็คเป็นลังชิ้นใหญ่ หรือซื้อ 1 แถม 1 เรียกได้ว่าท้าชนแบบตาต่อตาฟันต่อฟันกันเลยทีเดียว ท้ายสุดนี้สิ่งที่เครือ CP ทำในการเปิดร้าน Lotus Go Fresh ติดกับร้าน 7-Eleven มองเผินๆเหมือนแค่ต้องการขยายสาขาเพิ่ม แต่แท้จริงแล้ว เป็นกลยุทธ์โต้กลับเชิงรุกที่เตรียมการมาเป็นอย่างดี เพื่อป้องกันไม่ให้คู่แข่งอย่าง CJ เข้ามาเปิดสาขาใกล้ๆ 7-Eleven เพราะนอกจากจะตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าทุกกลุ่ม และเป็นการขยายฐานลูกค้าให้กว้างขึ้นแล้ว ยังถือเป็นการบล็อกพื้นที่ไม่ให้คู่แข่งเข้ามา สะท้อนให้เห็นถึงเกมการบริหารพื้นที่ค้าปลีกในเชิงลึก และการช่วงชิงพื้นที่คืนของ CP อย่างชัดเจน อย่างไรก็ตามอาจเกิด cannibalization กินตลาดแย่งยอดขายกันเองระหว่าง Lotus Go Fresh และร้าน 7-Eleven ในเครือ CP เหมือนกัน แต่ถ้าคิดสไตล์เถ้าแก่ CP ที่มีความถนัดในการคิดวิเคราะห์ วางแผน เหมือนเดินหมากล้อมหรือโกะการกินยอดขายกันเอง ย่อมคุ้มกว่าการเปิดช่องให้คู่แข่งมาแย่งส่วนแบ่งในตลาดไป และเพื่อนๆพี่ๆล่ะครับ คิดว่าใครจะเป็นผู้กุมชัยชนะในธุรกิจค้าปลีกบ้านเรา ผมชวนตั้งคำถามง่ายๆนะครับว่าทุกวันนี้เราเข้า 7-Eleven หรือ CJ มากกว่ากัน เพราะนั่นอาจเป็นคำตอบของคำถามทั้งหมดนี้ก็ได้ครับ สุดท้ายความต้องการของผู้บริโภคคือคำตอบที่แท้จริง ร่วมแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะครับ เพราะว่าผมและทีมงานอ่านทุกคอมเมนต์ครับ
thaifranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน Franchise Solution อันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02 101 9187